สวัสดีค่ะ ย่ากำลังจะไปสยาม วันนี้วันอะไรวันอังคาร อยู่ตรงสะพานปิ่นเกล้ารถติด เอ๊ะรถก็เชิงไม่เชิงติด ก็ทยอยไปได้เรื่อยๆ บนสะพานปิ่นเกล้า
ดูแม่น้ำมาดูแม่น้ำ
เดี๋ยว น้ำขึ้นโอ้น้ำขึ้น น้ำเป็นสีแดงเลยอ่ะ เพชรบูรณ์เขาบอกน้ำท่วมอ่ะ น้ำท่วมมากเลย
ลมสัก
ลมสัก ดูนี่น้ำแดงไง ใน
แม่น้ำเจ้าพระยา
โหน้ำขึ้นเยอะเลยวันเนี้ย ที่สะพานปิ่นเกล้านี่ก็ทยอยได้นะ เขาทำปรับปรุงอันเนี้ยพี่ ปรับปรุงสนามหลวง เทหญ้าใหม่ นี่10 โมงจะ11 โมง ปิ่นเกล้ารถก็ทยอยมาได้เรื่อยๆ แต่ก็ไม่เชิงรถติด ดูเขา ถ่ายคลิปไม่ได้ไลฟ์สด ไม่รู้ฝนตกอีกหรอเมื่อวานตกไหม
ตกทั้งบ่าย
อ๋อ เฮ้ยที่นี่ไม่ตกนะ
ขนของ
ที่บ้านยังไม่ตกนะ แดดร้อน
ขนของยังเปียกเลย
เหรอ
ฝนโต๊ะฝนเลย
ก็ไม่ร้อนดิฝนตก
ไม่ร้อน
ก็เย็นสบาย โต๊ะเอกสารสภาเงา ตอนนี้ท้องสนามหลวงก็กำลังปรับปรุง เขาบอกว่าเทพื้น เทหญ้า ทำหญ้าใหม่ ทำหญ้าเทียมใหม่ นี่ถนนลาดดำเนิน เกาะกลางเขาสวยมากเลยนะเนี่ย เกาะกลาง ถึงสี่แยกคอกวัว โอ้แดดแรง โอ้ทำไมรถใหญ่มันเข้ามาข้างในได้ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย อืม โอ้ดีอะรถไม่ติดเลย รถไม่ติดเลยตรงนี้ นี่ถึงทำอันนั้นละอุโมงค์ รถไฟฟ้าใต้ดิน เขาเอาพี่แล้วเขาเอาต้นไม้ไปไว้ไหนอะเกาะกลาง
ทุบหมด
เออจริงๆต่อเกาะกลางตรงนี้เยอะมากเลยเนาะ เอาไปทิ้งหมดเลยเนาะโอ้ยเสียดาย เสียดายของ รถไฟฟ้าใต้ดินทำให้เกาะกลางหายไปเลย นี่รถเมล์สายอะไรเนี่ย ช่วงนี้รถจะติดหน่อยเพราะว่าเลนมันบีบ นี่สะพานผ่านฟ้า นี่หอศิลป์ หอศิลป์ของ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์หอศิลป์ แล้วของกลางเอาออกไปหมดแล้วเหรอ
ยัง
อืม อืม อืมเดี๋ยวเขารู้ จับ โอ้ยดูทำหน้า ดูรถยูโร แล้ววันนั้นมาที่นี่ประชุมนานไหม อืม ประชุมกี่โมง อันนี้ไปอันนี้ พระบรมรูปทรงม้าไปทางนี้ ไปทางนี้ ขนมเปียกปูนไม่น่าซื้อมาหรอกพี่ไม่ค่อยกิน กินแต่อันเนี้ย
ร้อน
กินแต่อันเนี้ยเขาเรียกอะไรนะ
มากิน
ชอบกินชอบกินปลากิน
กินไข่เต้า
อืม เป็นชอบกิน อร่อยดี อืม มอไซค์เอ้ยโอ้ย นี่รถนักท่องเที่ยวเข้ามาจอด หลบแดด นี่คลองแสนแสบนี่มีเรือรอเลย เรือจะไปคลองแสนแสบ อันนี้หลัง อันนี้วัดภูเขาทองด้านหลัง วัดภูเขาทองด้านหลัง ถ่ายด้านหน้าแล้วแสงมันสะท้อนนะ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ก็ไม่เสร็จเลย
ก็ทยอยเรื่อยๆ
อืม
ของมันเยอะ
อืมแล้วคนอื่นนะ
ตู้เตอร์โต๊ะโอ้
คนอื่นหมดยังเหรอ
ยังแผนกอื่น
เหรอ
แผนกใครแผนกมัน
อืม อันนี้ถนนอะไรนะถนนบริพัตร นี่คือถนนบริพัตร ก็แยกแม้นศรี แยกแม้นศรีคลองถม ไปคลองถมก็ขวามือ ทางนี้ก็มาภูเขาทองได้นะ ภูเขาทองตรงแยกหน้าเลี้ยวซ้าย นี่แม้นศรี การประปาแม้นศรีเดิม
ขากลับเลยไปเส้นสีลม
ไปเส้นสีลมไปขึ้นนราธิวาสเอ้ย ขึ้นสาทรใช่ไหม เอ้าแล้วไปดีดทำไม
หายเมื่อย
อืม
ไอ้ปังอยู่แล้วก็ชอบเลย
วันเสาร์ไง เอ่อ เขาให้แม่เขาถาม มามี่ถามย่าหน่อยว่าปู่พาไปไหนหรือเปล่า <chuckles> วันเสาร์ <chuckles>
ไปเล่นบ้านบอล
อาเพราะว่าพ่อเขายังไม่ตื่นเสาร์ที่ผ่านมาแฮมเขาเวรหยุดใช่ป่ะยังไม่ตื่น ตื่นมาเจอตู่ก่อน มามี่ถามย่าหน่อยว่าวันนี้ปู่พาไปไหนหรือเปล่า <chuckles> เสาร์ที่ผ่านมา
ไอ้ตัวร้อย
อืม บอกมันตื่นมามันเจอตู่มันถามให้ถามย่าเลย บอกปู่จะพาไปไหนอะปู่ย้ายตึก โรงพยาบาลหัวเฉียว ถึงโรงพยาบาลหัวเฉียวแล้ว
ตอนนี้ดีนะมาเขียวตลอดเลย
นี่ค่ะโรงพยาบาลหัว อืม
ชิว
ช่วงเที่ยงมั้ง ใช่ไหม
จังหวะดี
อืม นี่โรงพยาบาลหัวเฉียวอยู่ซ้ายมือนี่ค่ะ นี่โรงพยาบาลหัวเฉียวอยู่ตรงนี้ นี่ถ้าใครจะมาโบเบะก็มาทางนี้ได้นี่เข้าโบเบะ เมื่อกี้มาแล้วก็มานี่เลยแล้วก็เลี้ยวนี่คือโบเบะนี่โบเบะไปทางนี้ ส่วนด้านนี้ก็คือหัวลำโพง
เทพศิรินทร์
โรงเรียนเทพอ๋อเขามีงานถนนคนเดิน
ที่ไหน
เนี่ยในที่เดิมหัวลำโพงหมดวันที่ 4
ตรงนั้นนะ ตรงนั้นเหรอ
วันหมดวันที่4เนี่ย
เงียบ เหนียวเลยไม่มีใครเลย
วันที่4ก็หมดแล้ว ตอนนี้ที่บางบัวทองวัดเล่งเน่ยยี่ก็มีถนนคนเดินตอนเนี้ย
อืม
บอกไปอย่างนั้นแหละไม่มีคนพาไป วัดเล่งเน่ยยี่2ไป
อ่ะ
ถนนคนเดินบางบัวทอง ถนนคนเดินหัวลำโพงหมดวันที่4นี้ แล้วก็จะมีงานสมาคมปักใต้วันที่12ถึง22สมาคมปักใต้เขามีงาน
เดือน10 งานเดือน10
งานศาสตร์เดือน10 12ถึง22กันยานี้ก็จะมีงานสมาคมปักใต้ ตรงถนนกาญจนาภิเษกนะคะ ย่าบอกล่วงหน้าเลย <laughs>
ไฟเขียวไฟเขียวไฟเขียว
ตอนนี้ก็มีงาน กาชาดบางบัวทอง ตรงวัดเล่งเน่ยยี่2ตรงบางบัวทอง แล้วก็ตอนนี้ก็มีถนนคนเดินที่หัวลำโพง แล้วก็เดี๋ยวจะงานต่อไปก็คือสมบัติบุรีแฟร์ ใกล้ถึงสยามแล้วค่ะ นี่มีวัดหนึ่งวัดชัยมงคลอยู่ในตัวเมืองเลย มีในตัวเมืองมีอยู่วัดเดียวเนี่ย วัดชัยมงคล ด้านหน้าก็คือ สยาม
มาบน
สนามกีฬาแห่งชาติมาบุญครองใช่
น้ำสุกพัชราใส
แล้วก็เทคโนปทุมวัน อยู่ด้านหน้าซ้ายมือ เทคโนปทุมวัน ขวามือนี่ไปจุฬาได้นะ ขวามือ
อ้อมไปหัวลำโพง
ไปหัวลำโพง
สามย่าน
สามย่านมิตรทาวน์นี่ ซ้ายมือนี่ อุ้ยขวามือ ขวามือ เฮ้ย ซ้ายมือไปไหน จะ11 โมงแล้ว เอาพี่ไปเอาอะไร
หืม
พี่ไปเอาอะไร เอางาน เร็วสิ
ไปสมัครงานด้วย
ไฟติดรถติดไฟแดง ด้านหน้าก็คือ สยาม
แยกบรรทัดทอง
อ๋อ นี่ตรงนี้เขาเรียกแยกบรรทัดทอง ขวามือไปบรรทัดทองได้ใช่ไหม ที่เขามีงาน
ก็ทั้งเส้นนะถนนทั้งเส้นนะ
ที่เขามีของขายอ่ะ สตรีทฟู้ดทั้งหลายอ่ะ แถวบรรทัดทอง สยามใกล้จะถึงแล้ว ซ้ายมือก็คือเทคโน ปทุมวัน รถเมล์เยอะช่วงนี้ นี่เทคโนปทุมวันสีเขาจะหวานแหวว หวานแหววมากเลยเทคโนปทุมวันนี่ นี่สีม่วง สีเหลือง นี่ สนามกีฬาแห่งชาติก็อยู่ขวามือ สนามกีฬาแห่งชาติ สนามกีฬาแห่งชาติขวามือ อันนี้มันบังย่ามองเลยมองไม่เห็น นี่สนามกีฬาแห่งชาติ แล้วก็มาบุญครอง เดี๋ยวถ้าเข้าพี่จะเข้าทางสยามใช่ไหม เดี๋ยวถ้าไปทางสยามย่าก็จะลง
มีเต็นท์ลูกเต๋าป่ะ
ไม่แน่ วันนี้วันอังคารไม่มี มีวันจันทร์ จันทร์กับพฤหัส
ไม่แน่แล้วดูดี
นี่คือแยกมาบุญครอง สยาม นี่ ตรงนี้ก็มาบุญครอง ขวามือย่าคือมาบุญครอง รถไฟฟ้ายังไม่มาเลยนะ เสียง ชาวต่างชาติก็จะข้ามถนนไปสยาม นี่เดินข้ามสบายสบายเลย เดินข้ามสบายสบาย จบคลิป20 นาที ย่าขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ